สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Java Thailand นะครับวิดีโอ training ในวันนี้ จะเป็นเรื่องนะครับการใช้คำสั่ง where คำสั่ง where นะครับก็คือการดึงข้อมูลแบบระบุเงื่อนไขได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสร้างฟังก์ชันเพิ่มดีกว่าเพื่อให้เข้าใจนะครับ action where นะครับสร้าง action มาตัวนึง ตัว v เท่ากับ new view day 3 where books เท่ากับ ORM นะครับ factory แล้วก็ชื่อโมเดล book where book price เป็น 400 ไฟล์ เพื่อให้อ่านง่ายนะครับเราจะแยกคนละบรรทัดกัน book price นะครับ เท่ากับ 400 โอเคเรียบร้อยจากนั้นสร้าง view นะครับสร้าง view new php file ตั้งชื่อว่า where นะครับแล้วก็กด finish สเต็ปถัดมาก็คือเขียนคำสั่ง ดึงข้อมูลขึ้นมาโชว์ table border เท่ากับ 1นะครับก็ใส่ไปให้ครบ ช่วงนี้ก็วนลูป for us for us books อันแรกก็ id นะครับ อันต่อมาก็ name ท้ายก็ price ทดสอบนะครับ ไปที่เบราว์เซอร์แล้วก็ทดสอบ price 400มีอันเดียวนะครับ ทีนี้เรา where ใหม่ การ where ใส่เงื่อนไขได้มากมายนะครับ เช่นมากกว่า นะครับ มากกว่า 200มากกว่า 200 หมดเลย นั้นมากกว่า 300แบบนี้นะครับเราก็ใส่เงื่อนไขได้ อันนี้เป็นการใช้ where แบบเงื่อนไขเดียว ในตัวอย่างต่อไปจะใช้ where แบบ2เงื่อนไขนะครับ ก็จะยากขึ้น มันเป็นเรื่องของ multiple condition นะครับ อยู่ในวิดีโอถัดไป เดี๋ยวเรามาพบกันอีกนะครับในวิดีโอต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ